ว่าวใส่ในรถ 150 เซนติเมตร เต็มรถเลยทุกคน
เดี๋ยวเราหนึ่งเอ้ย
เฮ้ย
ขึ้น
โอ้
ร้อย
อ้าวขึ้นสายด้วย FC สายไปข้าง
ขึ้นร้อยพี่กุ้ง ขึ้นมาเอ้ยมัน
อ้าว
เฮ้ยขึ้นทุกคน
ลงหมดขึ้นร้อยจะตายโอ้พี่กุ้ง
ขึ้นโรยลาวสายด้วย
ทีเดียวเลยพี่กุ้ง
สวัสดีครับทุกคนผมกุ้งอร่อยเหาะกุ้งอร่อยเหาะอยู่ที่สนามไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะด้วยนะครับผม ว่าวใครทุกคน เจอว่าว
นั่นเลยตัวนี้เอาหลอกไปเลยพี่กุ้ง
โอ้ใส่รถไม่ได้นะ
นู่นตั้งบนนู่นเลย
<laughs> เยยเร่งไว้ตรงนี้ดีวะ
ไม่ตรงนี้ดีวะ
ไม่ได้ไปตรงไหนเป็นทับเบอร์หักก่อน จับให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็มาหลอก
ใช่ไหม แล้วก็มัดแล้วก็พาหลบ
ไม่เขาเลย
ขึ้นกันอ่ะตอนนี้
พอได้ทำไม้ฟืน
เห็นแล้วในคลิปบางเอียด
ไปดูในคลิปบางหมัดได้นะกับคลิปบางเอียดทุกคนมันขึ้นดีมาก
ขึ้นร้อยขึ้นร้อย
วันนี้เราจะมาลองว่าวตัวใหม่ นี่ตัวนี้ทุกคน แล้วก็กับว่าว เอาไว้คนละคลิปดีกว่าเอาตัวนี้ก่อน ไปดูกันเลยทุกคนว่ามันจะขึ้นแบบไหนนะหรือไม่ขึ้นก็ซัดไปเลย วันนี้เราจะมาชักกับบังเอียดเซียนว่าวทุกคน
หางเปลี่ยว่าจะขึ้นไหม
ซึ่ง ตัวที่แล้ว บังเอียดได้ทำของผมค้างต้นไม้ไปที่เรียบร้อยมาดูตัวนี้ว่าจะค้างอยู่ไหม
มันแล้ว บางทีจะไปช่วยขึ้นด้วยพี่โอ้ยค้างไปเลยไปเดี๋ยวเราไปดูของพี่กุ้งก่อนก็ได้ไป
เอาไม้ขีดไม้ขีดไหมไม้ขีดไหม
ไม่คิด มี
มีผมจะตัดก่อนทุกคน เพราะว่าเราจะไม่ให้มันรุ่งดิ้งนะ
เดี๋ยวหยุด
รุ่มทุกเอียดไปจัก
เอาไปกุ้งบน
ไปปล่อยให้ ลมมาฝั่งนี้หมด
มัน
ต้องเช็คลมก่อนนะทุกคนเช็คลมก่อนนี่
วิธีเช็คลมเหมือนเลยกับกองหมัด
ไม่ใช่ของมังเงียดไม่ใช่วิธีนั้น
เหมือนกันเลย ลมไปทางนู้น
ของมังเงียดเยี่ยว
เยี่ยว
นักเอง
<laughs> เยี่ยว
อ๋อเยี่ยว
โรหน้าแข้งแล้วตัวเดียว
เอา
อย่าเดินตาม
อ๋อ
<laughs>
ไม่รู้เลย
เอาตอนไหนไป
เอาลงสักกี่ก่อน
ตะกี้ก่อนเลย
สักอิดก่อนเนาะ
เอาหน้าทีละเราหนึ่งเอ้ย
เฮ้ย
ขึ้
โอ้
นร้อย
อ้าวขึ้นสายด้วย FC สายไปข้าง
ขึ้นร้อยพี่กุ้ง ขึ้นมาเอ้ยมัน
อ้าว
เฮ้ยขึ้นทุกคน
ลงหมดขึ้นร้อยจะตายโอ้พี่กุ้งครั้งแรกทุกคนทีเดียวเลยพี่กุ้งเห็นไหม
ขึ้นโรยลาวสายด้วย นู่สายด้วยดู
โอ้ย
เห็นแล้วไหมมันสายไปไหนมาบางทีบอกไหม
ขึ้นร้อยนัด
โอ้โหแทงเยอะกว่าของพี่กุ้งเลยไหมเอาให้พี่กุ้งเลย
โอ้โรย <laughs>
มัน
ไม่เลย
ปล่อยไปเลยด้านพี่กุ้งปล่อยไปเลย
โอ้พี่กุ้ง แทงเยอะนะ
โอ้ ตรงหัวเลยหูฟัดแล้ว
ไม่
ไม่ปลื้ม
มันหลบมาได้
อ๋อบังยัดบังยัดบังยัด
ไม่ปลื้มลงปักหัว
เดี๋ยวบางทีไปโยนให้พี่กุ้งใจเย็นให้พี่กุ้งเล่นชอบพี่กุ้งชอบพี่กุ้ง
ร้อยชุดนี้สุดร้อยแล้วทุกคน
โอ้แทงบนหัวเลย
บนหัวเลย
ร้อยหน้า
ร้อยร้อยร้อย
บอกว่าลมให้ลมพัดให้ดีๆหน่อย
มีเตะตายออกไอ้หนึ่งเพราะว่าของพี่กุ้งทำเยอะอยู่
โอเค
เอาไปกุ้งพร้อม5 4 3 2 1
โอ้ย โอ้โห
ขึ้นใบดีเหรอ
โอ้ยพี่กุ้งขึ้นดีนะ
โอ้ยปล่อยเชือกไปเลยทุกคน
ปล่อยเลยพี่กุ้ง
โอ้ยพี่กุ้งขึ้นดีนะ
โอ้ยปล่อยเชือกไปเลยทุกคน
เฮ้ยพี่กุ้งชอบเรา
จบจบ โอ้ย
เฮ้ยพี่กุ้ง
ตัวนี้บางเอียดบอกสูตรให้นะทุกคน
มันเป็นสูตรอ๋อสูตรอะไรนะ
ก็ดี ฮะ
เดี๋ยวหยุดเลยดิเดี๋ยวมันขาดมันสายไหมเลยดิ
ใส่ไหมไม่ค่อยใส่
โอ้ยสายเนี่ยมันสายไปนี่ไหม
ใส่ไหม
ใช่อยู่
เฮ้ยเย้เย้
นี่คือว่าวจุฬาสายทุกคนเอา
โรย ไอ้นี้ถ้าว่าทุกคน ถ้าพี่กุ้งไม่ลืมนะมึงอย่าใส่รูไว้อยู่ที่หัวท้ายนะมันจะอยู่แบบนี้เลย
แบบนี้นะ
ใช่อันนี้เราไม่มีรูแต่ว่ามันแทงเยอะมากพี่กุ้ง
โอ้โหย
ตุ้งเบอร์หัวเลยเบอร์
คุณล
ป่าหัวเลย
ู พาไปเก่งแล้วไปได้
เก่งได้เหรอ
เขาไม่เก่งไง
ลืมปลาไอ้นู่นมาลืมปลาเก้
คุณดีพี่กุ้ง
ลืมปลาเก้วะ
นี่ขนาดลมมีดีนะ
นี่ถ้าลมแรงหัก
ทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้ใครจะซื้อไปเล่นนะ3,800
มันเป็น
ตัวนี้น่าเล่นเด็กๆก็เล่นได้
แต่มันเป็นเลย
ทุกคน
มันเป็นไหมแล้ว FC
ต้องให้มันเป๊ะๆนะพวกพี่กุ้งไม่มีตังโทน
ไม่แต่ว่าตัวนี้มันแทงเยอะ
บางเอียดวัดแล้ว
อ๋อพัดเออ ไม่แต่ว่าขึ้นดีนะจริงไง
บางเอียดวัดแล้ว
ขึ้นดีขึ้นดี
มันเอาหัวลงแม่มัน
ระวัง
ไม่มันคือสูตรโอ้
โอ้
โอ้ขึ้นรอบลาว
โห มันคือชูนะทุกคน
พี่กุ้งเห็นไหมสูตรนี้
ขึ้นรอบลาว
โอ้
สูตรท้าย30 FC
โอ้
ทุกคนดูมันสุดยอดไปเลยทุกคนเฮ้ย
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้ว
เรียบร้อยพี่กุ้ง
วิ่ง วิ่งคลุกกันแล้ว แหกไหม
ไม่ฮะ ไม่ฮะ
ไม่แหกไหม
ผมไม่หักจริงเลย
ไม่หักไม่หัก
มันเหนียวไม้ไผ่ของบังมาด
เอาพี่กุ้งเธอผมไม่หักจริงเลย
ไม่ไปที่สุด
มึงเห็นปล่อยเจอหนึ่งก็ที่หักแล้ว
โอ้ทุกคนตกใจหมด
ไม่หักไม่หัก
ไม่มึงเห็นเพลินกับการฟาดเลย
ไม่หักไม่หัก
ก็ดีนะ
ดีจริงก็ดีจริง
เดี๋ยวมาดูใหม่ทุกคนมาดูว่ามันขึ้นสวยขนาดไหนโอ้โห
โอ้ยขึ้นอย่างทิ้งอย่างทิ้นเลย
ขึ้นติ้นมากโอ้ย
เฮ้ยร้อนอ่ะนี่ไงตัวนี้
โอ้ยปีกแหลมทุกคนโอ้ย
โอ้ยไม่ธรรมดาสายด้วย
โอ้ย
3,800 FC เหรอ3,800
ตะวันเป็ด ทักมาที่บางเอียด
เออตักที่บางเอียด
แล้วก็ให้บางเอียดโทรมาหาบาง
ไม่โตไปที่
บางจ่า
จา
ช่างมองก่อน
ช่างมอง
จะหมด
มันเดี๋ยวต้องช่างมองโทรมามังมาได้ไง
โทรเออใช่แล้วก็ค่อยโทรมาพี่กุ้ง
โอ้ยบอกแล้วตัวนี้ไม่ต้องทำอะไรเลย FC
ตก
ธรรมดาเลย
เห็นไหมไม่ต้องทำอะไรเลยมันขึ้นแบบ
มัน
ไม่ต้องแต่งสายหน้า
โอ้ยบางเอียด
เยอะเลยไปได้แล้วเย็นนู้น
พี่กุ้งใช้สูตรเดิมเบอ
ลึกจริง
อ๋อจริง อุ้ยพี่กุ้งโดนลมเยอะ
โอ้ยทุกคน
โอ้ยโดนลมเยอะไม่เฉียวพี่กุ้ง
หนักไหมพี่กุ้ง
ไม่เชียว
แหมมันโดนลมเยอะเลย
หนักหนักไหมพี่กุ้ง
ฮะ
พาดีพาดี
หนักไหม
หนัก
พาดี
ดู
ไม่เท่าไรที่
มันไม่โดนลมเลยเดียว
มันไม่โดนลมตี
แต่ว่าทุกคน ว่าวนี้อย่าซื้อไปเล่นนะเข็ดคอ
เข็ดโก
มือแหกด้วย
ไม่มันไม่ใช่ไปนู้นนะพี่กุ้งมันขึ้นบนนู่น
มัน
ขึ้นบนนัวมันทุ่งแบบนั้นเลย
ปกติของพี่กุ้งโดว่าอยู่โด FC
อยู่ดูอยู่ภูเขา
ทุ่งแบบนั้นเลย
มันถูกกับตัวนี้โน่ FC ลาสุดยอดไปเลย
เฮ้ยรอดู
ขึ้นดีแล้วตัวนี้
ไม่เฉียวเลยพี่กุ้งเออร้อยนั่น
นี่ปล่อยครั้งแรกเลย
ไม่ต้องแต่งเลยนะ
ไม่ต้องเพลงเลย
บอกแล้ว FC นี่เห็นไหมเซียโน่กระบี่คนใหม่บอกเลยขวัญใจพี่กุ้งกุ้งอะไรเหาะเหาะไปไหนก็ไม่รู้พี่เหรอ
ไป
เหาะไปไหนเหาะไปเอาว่าวเหรอ
แปลว่า
เอาไปเอาเรือนั้นเอาพี่กุ้ง
โอ้เดี๋ยว
ไม่เดี๋ยวเราขดเรามาเราขดเรามาเอาพี่กุ้งโอ้เนี่ยปลาแข็งแรงปัญญาเราต้องเลย
พี่กุ้งเหาะ
เอ้ยไม่เท่าไรที่
น่า เอาลาวเอ้ยอย่าไปเล่นไหมกันนะพี่กุ้งดึง
<laughs>
มาดูว่าถึงมือไหมถึงมือ
เอาดู
ชักแล้ว
น้องๆ
ว่าถึงมือไหมพี่
โอเคทุกคนเอาลงมาเอาลงกันเลยนะ
มันคลิปยาวเดี๋ยวไม่ได้
เออคลิปยาว
คลิปยาวขี้เกียจตัด
ไม่ใช่ขี้เกียจตัดเงียดร้อน
ร้อน
เฮ้ยทุกคนดู
ดูทุ่งบัวเลย
โน่พี่กุ้ง
นี่เหมือนชักธงชาติเลยทุกคนดู
โน่วันหน้าพี่กุ้ง
นู่นบ่ทุ่งไปหลบหลังนู่นแล้ว
โอ้ย ไปหน้าเลยคิดดู
โอ้
โอ้โหบังเอียดบังเอียด
โหนอด
เอาเลย
ไม่พื้มันไม่พัด
ไม่ปลื้มไม่ปลื้มไม่พลัดไปกุ้ง
มันเป็นสูตรนี้มันเป็นสูตรสุดยอดโล
มันเป็นสูตรนั่นมัน
คุณดีนะ
เป็นสูตรที่แบบเนี่ยวัดบอกใครเลย
ดูว่าทุ่งบัวเลยสิ
มัน
อย่าบอกใครทุกคน
ส่วนมากของดีๆบางอย่างไม่ค่อยบอก
ไม่เคยบอกไม่เคยบอกอย่าบอก
มันอันนี้ก็มั่วให้พี่กุ้งหรอก
สวย
มัน
มาแล้ว
ของมึงเงียดไม่มีสูตร
บังเอียด
มันไม่พลาดพี่กุ้งเฮ้ยน้อย
ถึ งมือถึงมือ
หลอดสวย
ถึงมือพี่กุ้ง
คุณรวยจริงเดี๋ยว
สวยนะจริงตัวนี้มึงเงียดยังชอบเลย
กดไลค์กด subscribe กดไอ้กระดุ้งอะไรเนี่ย
ทุกคนเลย
การตุ้งอะไรเนี่ย
ตัวนี้ว่าจริงตัวนี้ว่าจริง
ประเทศไทยเลยทุกคนนะ
เดี๋ยวเราพาไปขายแล้วทุกคนจริงเลย
โอ้ยทุกคนมันไปหน้าเลยทุกคน
โอ้ยพี่กุ้งอ้อยถึงมือน้องๆโชว์
ถึงมือเลยเบอร์
โอ้ยร้อยนอด
โอ้ย
ถึงมือเลย
โอ้ย โอ้ย
รอ FC เป็นไงตัวนี้
ถึงมือ
พี่กุ้งวิจารณ์หน่อย
แบบว่าไม่คิดว่ามันจะขึ้นด้วยซ้ำมาตอนแรกอะแบบว่ารีบทำมากตอนนี้ทำไม่เกิน50 ชั่วโมงเลยอะ
ฮะ
สวยนะภาพหน้าจอพี่กุ้งเลยจังหวะยืนคู่
ทำไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงเลยทุกคนรีบทำมาก
เดี๋ยวสุดยอด
สุดยอดมากเลยอันนี้คือทำไปบางเอียดก็บอกสูตรไปด้วยนะแล้วก็
ไม่มึงอย่าบอกมั่วๆ
หมกมั่วเห็นขึ้นเฉย
มันอยู่ที่คนทำ FC เรื่องนี้มันอยู่ที่คนทำไม่เกี่ยวคนที่บอก
<laughs> ที่จริงอ่ะกุ้งอร่อยเหาะอยากให้ปีกมันแข็งนะแต่ว่ามีดของมีดงอบางหมาดอ่ะ
อาคม
มันคมมาก
มัน
มันบังคับไม่ได้เลยพอถูกอิดอื้อถูกอิดปลื้ด
เพราะว่ามีดของมังหมัดจะติดเดือนมกราเห็นมาก
ฮะ
มันคมไหมมกราคม
มันคมมอคม
คม
ฮ่า
<laughs> สวย
สวยสิโอเค
มกรายนได้ไหม
ถ้ากุมภาไม่ได้ใช่ไหม
มกรายนค่อยยนหมากอะไร
แต่ว่าถ้ายนคมกว่าคมอีกนะ
ยาอะไรนี่ขนาดตั้งยังหอยสินวด
ยนที่เขาไว้ยอกมาก
แล้วถ้ากุมภาถ้ามันพันอะไรยังไง
มันเบ็ดบาท
นั่นแหละอันนั้นคมแบบเพื่อนถ้าไม่คมแล้วก็จะฟันไม่เคยอ่ะจริงไหม
สวยเอาปิดคลิปแล้วไปกุ้ง
โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กุ้งอร่อยเหาะและบังเอียด
อย่าลืมเราไปแลสูตรคลิปทำสูตรใช่ไหม
จ้า
ใช่
มีสูตรใช่ไหมคลิปนี้
ไม่ได้จำดี
ไม่ได้จำสิ
มีแต่ไม่บอกไม่เดี๋ยวมึงบอกพี่กุ้งก็ไปแกะสูตรให้น้องๆตัวนี้
ได้
ว่าสูตรมันความยาวแค่ไหนอะไรยังไงนะครับถ้าไม่แกะ ก็ไม่ต้องแกะโอเค
โอเค
ไปทุกคน
เดี๋ยวไปทิ้งสูตรไว้ให้อีกคลิปทุกคนอีกคลิปนะ
มันโอเค
คลิปนี้ลาไปก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บางจ่าด้วยมือตากล้องเรา
มัน ร้อนใช่แต่กองเราบางจ่าสตอรี่นะคนเลที่ลงคลิปแล้วติดแดงกันทุกคนช่วย ทางเรียกเลย
ไป